ลูกพวกมันเถอะมาเป็นลูกกูมา
จริงเหรอ เลี้ยงแต่จะถามว่าเลี้ยงไหวไหมก็เลี้ยงอยู่ทุกวัน
เออก็เลี้ยงตลอดทั้งนอกทั้งใน ก็เลี้ยงมาตลอด
พรุ่งนี้กินอะไรบอกด้วยนะไม่รู้เมนูจะกินอะไรเลยจะได้สั่งถูก
ก็พาดูการ์ตูนทุกวันอ่ะ
โอ้ย
โอ้
ขอโทษครับ
ไอเจเหรอ
ใช่ใช่ไหม
ไอเจ
ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่ครับพี่
ฮะ
นี่พี่หลอดเหรอ
อะไรนะครับ
อ๋อไม่ใช่ขอโทษค่ะอันนี้พี่สาวมากับใครอ่ะ
มากับเพื่อน
อ๋อโอเค
ฮัลโหลแครอทเพื่อนมีเบอร์พี่เกอร์ปะฮัลโหลหนูมีเบอร์พี่เกอร์ไหม
หนูไม่ใช่พี่หนูไม่ใช่
ขอขอเบอร์พี่เออเออเออ
คนนั้นใช่เจป่ะวะ
ขอเบอร์พี่เกอร์หน่อย
เขาบอกว่าไม่ใช่อ่ะ
อ๋อโอเค
อุ้ยเฮ้ยเออไอ้บ้านี่มาไง
เพื่อนผู้หญิงเขาเสียงเข้มมากเลยอ่ะ
มีแล้วเหรอ
อะไรเหรอพี่
อะไรวะแค่เข้าไปถามดีๆ
มองหน้าเฉยๆครับนึกว่าเป็นน้องสาว
โอเคครับ
ขอโทษด้วยค่ะพี่สาว
เออไม่เป็นไรครับ
ไม่ได้มีอะไรเลยครับคุยกันได้ครับไม่ต้องตึงใส่กันครับ อะไรเหรอพี่ อะไรเหรอพี่
จะเลี้ยงเสร็จแล้ว
พี่
ตมตรงนู่นเนาะที่ขายของเนาะ
อะไรล่ะพี่
เพราะว่ามันเพราะว่ามันจะโรแบ็กใช่ไหมล่ะ
เขาตึงใส่พี่วะโล
ใช่แล้วเนี่ยป้าไปเลยไปเลย
เขาต้องใส่หนู
เอออะไรเหรอพี่
ใครใครอะพี่หลอด
นี่ยแค่ส่องหน้ากูก็ผิดเหรอวะเฮียกูนึกว่ากบเฉยๆกูก็เลยส่อง โทษอ่ะโทษที
ผมสีฟ้าที่มัดข้างปะ
เออแต่คน
ถ้าคนนั้นอะถ้าคนนั้นอะเคยเจอเคยเจออยู่
เอออโลอโลอย่าเปิดคานาโลโลโล
วันก่อนใส่ใส่ชุดใส่ชุดแบบเดียวกับพี่เจอะวันที่พี่เจใส่ชอบเล่นลูกอะ
แล้วนี่รู้ไหมว่าเขามากับใครอะหัวเหลืองๆทองทองอะ
รู้เหมือนกันเห็นก็ชอบใส่เห็นเขาแต่งอย่างเงี้ยนะมาคู่กันบ่อยมากเลยนะวันนั้นหนูก็เจอเกือบทักผิดอะเกือบขับรถชนอะ
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ทำเสียงตึงใส่เขาเลยเฮีย
ใช่เขาตึงมาก
เขาตึงใส่เฉยเลยอ่ะ
ผู้หญิงหัวทองอะเขาขับรถชนหนูเลยนะไม่ขอโทษ
ไปคุยเองไปคุย
อีกละ
จะมาพูดแบบ
เปิดรี่เลยเหรอคือคือคือเปิดรี่เลยเหรอพี่ เฮ้ยประชาชนไงมีกี่คนอะเปิดเลยปะ
แต่ถ้าถ้าใช่คนนั้นอ่ะไม่ได้ใช่รอบแรกเห็นเคยเห็นแล้วรอบนึง
ขวย
ถามว่าแบบว่า
หรือว่าหนูพูดกับเขาคำพูดไม่ดีใช่ไหม
ดีๆเลยนะ
หนูพูดกับเขาไม่ดีหนูก็
ใส่ทำไมวะเป็นเมนเหรอ
หนูพูดกับเขาไม่ดีหรอ
พี่ลีใช่คน
ไม่หรือหนูพูดกับเขาไม่ดีหรอ
ว่าใครอ่ะ
เอ่อที่ที่ใช้ที่ใช้ทรงผมที่หนูเคยใช้อะแต่สีผมแบบแบบพี่
อ๋อ
เจเลยอะ
สีพี่เจเหรออ๋อเออใช่หนูเดินหนูเดินไปใกล้ๆเขาเดินหนีหนู
แล้วเขาไม่พูดอะไรด้วยนะเขาให้เพื่อนเขาพูดเนี่ยเป็นใบเด็กมั้ง
แอลกูแทบจะก้มหัวให้เขาเลยนะว่าเปล่าครับพี่นึกว่าน้องสาว มองอะไรเหรอพี่เขื่อยเอ้ยเขื่อยเขื่อยมึงถามคนที่ตีไหมพี่ มึงถามคนในป้าตีไหมพี่อ่ะ
พี่ครับพี่ครับ
ครับพี่
เอออ๋อ
ว่าไงพี่
อ๋อ เมื่อกี้เพื่อนผมมันฝากถามว่าแต่งตัวอย่างนี้คือเท่ไหมครับ
หมายถึงยังไง
เนี่ยนะครับแต่งตัวแบบนี้ครับเท่ไหมเพื่อนผมฝากถาม
ให้หนู
ไม่เกี่ยว
พูดความจริงไหม
อ่า
พี่หมายถึงตรงไหนอะ
อ๋อไม่มันเท่ไหมมันเท่ไหม
มันก็ดูเนียบดีอ่ะ มันก็
ใช่
มันก็ดู
ใครพูดอ่ะ
อืมดูดีอยู่นะ ถ้าพี่ลองดึงเสื้อออกจากกางเกงนิดนึง
ใครบอกว่าซอทำเสียงตึงใส่อ่ะ
ไม่มันสไตล์นี้ครับโอมันนี่โอมันนี่
เอามานี่
ใช่ครับใช่เสื้อโปโลอะไรเงี้ยเคยดูแบบแข่งม้าแข่งอะไรอย่างงี้แบบ
ฮะอืมแบบว่าพี่ตีกอล์ฟหรือเปล่า
อ่าประมาณนั้นครับเออขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
พี่หลอดรู้จักเขาไหม
ไม่ดูจ้า
รู้จักพี่นะ
คือ พวกคือหนูกับกับซออะไปมองหน้าเพราะจะไปแกล้งเพราะคิดว่าเป็นพี่สาวเจก็เลยจ้องหน้าเขามองหน้าเขาไง ไม่ไม่ไม่ได้อะไรเลยเข้าใจไหมแต่
ไม่คือเมื่อกี้พี่พี่ไม่เมื่อกี้พี่บอกเขาว่า ตอนแรกพี่ไปมองหน้าเขาใช่ไหมพี่ถามว่าเขาถามว่ากูถามว่าชื่ออะไรครับ อะไรวะกูถามว่าอะไรวะโลกูลืมวะ
อะไรวะนะ
ไม่พี่ถาม
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ใช่ไหมไอเจใช่ไหมแบบนี้
พี่หลอดเห็นเขาบอกว่าเพื่อนเขาบอกว่าพี่หลอดทำเสียงพี่หลอดบอกว่าพี่หลอดได้บอกกับเขาว่าทำเสียงตึงใส่นี่พี่หลอดได้บอกกับเพื่อนเขาหรือเปล่า
กูเอง อะไรนะคะ
บอกไว้ทำไม
อะไรนะคะ พี่เมื่อกี้ว่าอะไรนะคะ
ไม่ไม่พี่พี่พูดว่า ไม่ไม่ต้องตึงใส่ก็ได้ครับ แต่น้องหนูมันไม่ได้ตึงพี่ น้องหนูเสียงมันเป็นแบบนั้น
โอเคค่ะคือสำหรับหนูมันมันตึงไงคะพี่
ไม่หรอกค่ะ เวลาพูดคลายลิ้นด้วยค่ะ ไม่รู้เรื่องค่ะพี่
คือส่วนตัวหนูเราไม่รู้จักกันพี่ คือหนูก็คิดว่าพวกพี่ตึงใส่อะพี่หัวทองตึงใส่เอาง่ายๆเลยถูกไหมล่ะกับพี่หนูไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้ตึงไม่ได้ตึง
ใช่ใช่หนูไม่ได้อะไรเลยเพราะหนูเห็นพี่แบบว่าน้องหนูมันหัวสีฟ้าแล้วมันใช้ทรงผมนี้ไงหนูก็นึกว่าไอ้เจเจน้องหนูไง
ครับ
หนูก็มาทักพี่ปกติใช่ไหมล่ะนึกว่าเจเจถูกไหม
ครับ
แล้วพอแบบหนูมาส่องพี่อีกทีหนึ่งตรงหน้านั้นเห็นพี่บอกว่า มองอะไรเหรอพี่เนี่ยคือคนรู้จักกันมันไม่รู้จักกันมาก่อนมันพูดดีๆก็ได้ใช่ไหมถูกไหม
ครับแล้วพี่มาบอกว่าพี่รู้จักพี่หลอด
เราเราเราพูดว่ามีอะไรหรอ
หรอเขาพูดคำนี้เหรอไอโล
ใช่พูดว่ามีอะไรหรอ
เออนั่นแหละประมาณนั้นแหละแต่เสียงพี่ตึงไงพี่ไม่ได้เสียงเหมือนตอนนี้ไง
แต่ว่าน้ำเสียงแบบนี้ดูดีกว่าเมื่อกี้นะครับ
ถูกเลยครับพี่
อ้าว
อ่ะ
อ้าว
เพราะว่าเข้าใจผิด
แบบนี้ได้ไหม
เฉยๆด้วยครับ เพราะว่าเป็นแบบคนคิดว่าเป็นคนที่รู้จักเลยเดินเข้าไปทักเข้าไปมองหน้า
อันนี้คือคิดว่าเป็นน้องน้องสาวนี่เลยไง
ครับ ที่จริง คุยกันดีๆก็ได้นะครับคุยกันดีๆก็ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปนั่งพูดลับหลังเลย
นั่นอย่ารับหลังหนูเลยพี่รับหน้าเลย
หนูยังไม่ได้รับหลังเลยนะ
จริง ที่จริงพูดกันตรงๆก็ได้ครับว่าเออพี่คะพี่ทำเสียงตึงใส่เพื่อนหนูหรือเปล่าคะอะไรเงี้ยเมื่อกี้เพื่อนหนูทำอย่างนี้นะคือพี่อธิบายก็ได้ค่ะไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปพูดให้คนอื่นฟัง
อ่ะคือ อ่ะงี้นะพี่ชัดคือเอาจริง ๆ แต่งตัวมันสามารถแต่งแต่งกันได้ครับ ไม่มีใครแบบว่าสามารถแต่งเป็นตัวอย่างคนเดียวได้ครับ เอางี้เราแยกแยะระหว่างการแต่งตัวนะเราเราจะไม่เราจะไม่อันนี้กันนะใช่ ใช่ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นคือหนูแค่สงสัยนึกว่าเป็นเจเฉยๆอะคนเราสามารถแต่งตัวเหมือนกันได้ครับทุกคนมันไม่ได้
คุยกันเอง
อันนั้น
ก่อนก็ได้นะคุยคุยกับเจ้าตัวก็ได้ไม่จำเป็นที่ต้องไปพูดให้คนอื่นฟังมันมันดูไม่ดีค่ะเวลาคนอื่นเขาเห็นเขาได้ยิน
คือหนูไม่ได้รับหลังนะ
อารมณ์ไม่สน
แล้วพี่คิดว่า
พูดกับคนอื่นนะคะ
ไม่แล้วไม่แล้วพี่หัวทองคิดว่าเมื่อกี้พี่คิดว่าตัวเองพูดปกติหรือเปล่าครับหรือว่าเสียงน้ำเสียงปกติพี่เลยใช่ไหม
หลัะ
ปกติ ปกติพูดอย่างนี้
เฮียกูแทงเลยได้ไหมอีสัตว์คุยกูแทงเลยนะอีเฮียนี่ประชาชนมีกันได้ปะ
พี่ชบายัง
คือง่ายๆคือหนูไม่รู้จักพี่มาก่อนหน้านี้ไง พี่ก็หนูก็เลยคิดว่าพี่ตึงใส่หนูเพราะปกติก็ไม่ไม่เคยเจอใครอยู่ดีก็พูดห้วนๆอย่างเงี้ยกับคนอื่นพูดห้วนกับอ้วนพูดครับอะไรอย่างเงี้ย
ฮัลโหลพี่หลอดพี่หลอด
อ๋อไม่ใช่พี่พูดงี้อยู่แล้ว
โอ้โหเหี้ยกูอยากแทงมึงกูอยากจ้วงมึง
ฉันผิดอะไรวะ
ถามถามมาก่อนว่าเขาเป็นตระกูลหรือเขาเป็นอะไรถามถามเขาหน่อยอยากรู้อยากรู้ได้ยินน้องเห็นเขาพูด
เป็นประชาชนหรือตระกูลครับ
รีนุปอะ
ถามได้ไหม
ประชาชนครับ
ว้ายเสียงยังตึงภาษาโซนครับ
พ่อเขาเป็นประชาชน
ประชาชนไปเล่น story อ่ะมันต้องสี่
อันนี้พี่ศูนย์สอง
เพราะฉะนั้น
พิมพ์ไปเลยพิมพ์แล้วก็ปักหมุดอะว่าไม่ใช่เจ
อะไรวะ อย่างนี้แหละเป็นแบบว่าไปหาเรื่องเขาเลย ก็ยุบละ
คือเสียงปกติเลยเนาะ
ใช่พี่
โอ้ได้เลยพี่เอ้ยเสียงปกติพี่แบบนี้เนาะ
เขาอะชื่อบีมแล้วหนูก็เลยถามเขานะ
โอ้โอ้ ได้ได้ได้หนูปกติกับพี่ได้กัน
ทำเสียงแข็ง
มามามา
เขาก็เลยบอกว่าอ๋อพี่แครอทพี่แครอทนะบอกว่าเพื่อนเขาทำเสียงใส่หนูก็เลยบอกว่าอ๋อพี่หลอดบอกเหรอคะแล้วเขาก็ไปต่อไม่ถูกเลย ถามว่ารู้จักพี่หลอดเหรอเขาบอกว่า
ชื่ออะไรฮัลโหล
ไม่ไม่เออเขาบอกว่า
ชื่ออะไรนี่
รู้จักค่ะแต่ว่าเขาคงไม่รู้จัก
เออพี่ ชื่ออะไรนี่
ฮะ
กินข้าวน้ำกันเด้อ
ชื่ออะไร
อ้าย
ชื่ออะไรวะ เฮ้ยชื่ออะไรนี่ เอ้า
เอาพี่โนทาไม่ได้ยินหรอ
จะไปแล้ว เองเหรอ
เอ็งชื่ออะไรวะฮัลโหล เอ้ากระตึง
ตอบนะ
นำปกติปกติเลยพี่ปกติหนูเลยว่าไงพี่ ว่าสิไงคือ เอ็งคุยกันได้นะเสียงปกติปกติคุยกันนะคุยกันได้เลย พี่ไม่ชอบใช่ไหมล่ะที่หนูทำเสียงแบบนี้ใช่ไหมล่ะ หนูก็ไม่ชอบคือการเอ็งไม่รู้จักกันมาก่อนนะเอ็งพูดกันดีๆนะ พี่จะบอกกับพี่เสียงแบบนี้มานานแล้วจริงๆนะคือคือพี่เข้าใจมาว่าสาธารณะนะเอ็งต้องเอ็งต้องทำเสียงดีๆนิดนึง ถ้าแบบพี่มีตะกรุดนี่พี่โดนตีอะนะจริงๆอะ อย่าให้ฉันรู้นะ อ่ะนะเวลาฉันพูดปกติแกแกก็ ไม่ตอบฉันใช่ไหมล่ะแกก็คิดว่าฉันใส่อารมณ์ใส่แก ความรู้สึกเดียวกันเลยจริงๆตอนที่แกจะเราจะ
มันน่าจะมี
ลิ้นพันกัน
เป็นกึ่งเนาะ
ไม่เบาหรอกเขา ติดมึนอะคนเนี้ย เสียงก็ตึงมึนก็มึน
ในนี้มันมีอาชีพอะไรบ้างอ่ะ
เอางี้แล้วฉันจะแวะมาคุยใหม่แกอย่าเพิ่งไปไหนนะ ฉันไปเล่น airdrop ก่อน อยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวมาไม่ต้องพิมพ์คุยกันหรอกคุยกันด้วยกันได้เองรู้ว่าโลเขา airdrop เลยลูกเราจะมาคุยได้ไหมรอตรงนี้เด้อแกกลับมาได้นะแกตั้งสติใหม่นะแล้วฉันจะลงมาคุยกับแกใหม่ขอฟังเสียงใหม่เด้อถ้าแบบเสียงแกยังเหมือนเดิมเราเราคุยกันอีกยาวนะโอเคนะขอบคุณ
เอาเก้าห้าเป็นหลาน
อยู่ยากอะที่นี่มีแต่นักเลง
คุยเฮียคุยคุยเอ้ยคุยเฮียสัตว์
ถ้าเกิดซื้อแรกเดี๋ยวผมขายรถ